ไอเคคร๊าฟท์เปิดตัวนวัตกรรมเส้นใยอัจฉริยะ QVIRA เทคโนโลยี Zinc Nanotech ยับยั้งเชื้อไวรัส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิวไวร่า นวัตกรรมสิ่งทอประเภทเส้นใยผ้าอัจฉริยะที่สามารถยับยั้งเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อราได้ด้วยตัวเอง ประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สัมผัสแรก ยกระดับนวัตกรรมสิ่งทอที่ปราศจากสารเคมี และสารเคลือบอันตราย ผ่านการรับรองจากสถาบันวิจัยนานาชาติ และรางวัลการันตีระดับโลก คิดค้นและพัฒนาโดยฝีมือคนไทยภายใต้บริษัท ไอเคคร๊าฟท์ จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตสิ่งทอคุณภาพสูงที่มาพร้อมกับนวัตกรรมที่ดีที่สุด ภายใต้แนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เดินหน้าขยายฐานลูกค้าตลาดพรีเมียม ทั้งในและต่างประเทศ เสริมแกร่งด้วย สาม กลยุทธ์หลัก People Planet Customer ตั้งเป้ายอดขายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท
การจัดการในวันนี้นะคะก็ต้องการที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านทราบรู้จัก QVIRA นะคะซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชาวอีสานด้วยค่ะที่ช่วยกันคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมนะคะที่ใส่เข้าไปในเส้นใยของผ้าเพื่อที่จะช่วยป้องกันนะคะไวรัสและแบคทีเรียหรือเชื้อราที่จะมาจาก สิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องเรียนว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าทั้งหมดนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ของเราสามารถทำได้ทั้งหมดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่หน้ากากนะคะที่จะปกป้องพวกเราจากโอไมครอนนะคะหรือว่าจาก ไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆนะคะด้วยกลไกต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเอาซิงค์นาโนเทคโนโลยีค่ะเข้ามา blend ในเส้นใยของผ้าแล้วก็เอามาตัดเย็บเป็นถุงมือเป็นหน้ากากเป็นผ้าเช็ดมือเป็นเสื้อผ้านะคะแล้วก็เป็น สิ่งที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะแล้วก็เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะเราใส่ซิงค์นาโนเข้าไปในตั้งแต่ระดับของเส้นใยนะคะต้องเรียนว่าไม่ใช่การเคลือบใส่ตั้งแต่ตอนเป็นเส้นใยก่อนที่จะ ฉีดออกมาเป็นเส้นแล้วมาทอเป็นผ้านะคะตัวซิงค์ที่เราเลือกซิงค์เพราะว่าซิงค์เนี่ย เป็น สารที่สามารถที่จะยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ที่ยังไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ด้วยนะคะเพราะจะมีสารตัวอื่นที่วันนี้ในตลาดใช้กันอยู่และมีงานวิจัยว่าไม่แนะนำให้ คนท้องหรือเด็กใช้แต่ซิงค์เนี่ยจะไม่ไม่มี งานวิจัยพวกนั้นเลย แล้วก็ยังแนะนำให้กินเข้าไปเป็นวิตามินได้ด้วยค่ะ ก็เลยเราก็เลยเลือกใช้ซิงค์นาโนซึ่งเป็นอนุภาคที่ขนาดเล็กที่สามารถจะมีพื้นที่ที่จัดการกับไวรัสได้มากกว่าโมเลกุลที่ใหญ่ค่ะ ก่อนที่เราจะนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดนะคะ เรามีส่งทดสอบหลายสถาบันมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในสถาบันที่เกี่ยวข้องกับไวรัส เราส่งถึง สาม สถาบันนะคะ มี เอ็ม เอส แอล ที่อังกฤษนะคะ มี Nelson Lab ที่อเมริกา แล้วก็ เอส จี เอส ค่ะ ซึ่งเราได้ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่ นะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานที่เฉพาะทางสำหรับไวรัสและแบคทีเรียค่ะ วันนี้ติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิวไวร่า ดอท คอม นะคะ ในนั้นจะมีรายละเอียด แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ เราขออนุญาตที่จะโทรไปพูดคุยนะคะ เพราะรายละเอียดเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างมาก ในเว็บไซต์เราก็พยายามใส่รายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ รวมทั้ง Certificate ด้วยนะคะ สามารถดู Certificate หรือใบรับรองการทดสอบต่างๆได้ทั้งไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา และก็ผลของการซักต่างๆ อยู่ในเว็บไซต์ทั้งหมดค่ะ และติดต่อพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิวไวร่า ดอท คอม ค่ะ